ออกมาเดินนอน ฝนตก ตั้งแต่อยู่เฮลซิงกิมาหลายปี เพิ่งจะมีปีนี้ปีแรกเดือนมกราให้ทุกคนดู ปกติตรงที่เป็นป่าอย่างเงี้ยจะหิมะเต็มไปหมดเลย ดูถนนในป่าก็ไม่มีหิมะแล้ว เพราะว่าอากาศมันกลายเป็นบวก อากาศมันร้อนขึ้น แล้วพอฝนมันตกลงมา มันก็ไม่ใช่เป็นหิมะ มันก็ตกลงมาเป็นน้ำ แล้วมันก็ชะล้างหิมะละลายไปหมดเลยค่ะ เข้าหน้าหนาวก็หลายปี แต่ไม่เคยเจอเดือนมกราคมเป็นแบบนี้ มกราคมจะต้องเป็นช่วงที่พีคสุดๆ หนาวสุดๆ มีหิมะเยอะมากๆ เราสามารถเห็นได้ เราเห็นดินน่ะ <laughs> ไม่มีหิมะ หิมะละลายหมดแล้วดูทุกคน ความหนาวมันจะกลับมาอีกไหม หรือว่ามันจะไม่มีแล้ว ดูสิ มันเป็นเหมือนช่วงหน้าฝนเลยอ่ะ มันไม่ใช่หน้าหนาวอ่ะ เราต้องรอดูต่อไปว่าอาทิตย์หน้าจะมีหิมะบ้างหรือเปล่า ตกลงมากลายเป็นน้ำเฉอะแฉะไปหมดเลย ทุกคนดูรถเข็นต้องใส่ผ้าคลุมฝนอะ เปียกไปหมดดูสิ ฝนตกลงมา มองไปข้างนอกมันพอเป็นฝนแฉะๆ แต่มันก็จะมีอารมณ์แบบเหมือนเห็นเป็นขาวๆเป็นเกล็ดหิมะด้วยเหมือนกัน อันนี้คือหิมะเก่าของอาทิตย์ก่อนนู้นที่ยังคงเหลืออยู่ ปรวนแปรไปหมดอากาศ จากเดือนมกราที่จะต้องเป็นช่วงที่พีคสุดๆ หนาวมากๆ แต่ว่า <laughs> มันกลายเป็นแบบนี้ ไม่มีหิมะให้เราสกีเลย ถ้าอยากจะเจอหิมะเยอะๆก็ต้องไปนู่นเลยภาคเหนือ มีชัวร์ หิมะเยอะ เนี่ยฝนมันตกมันตก ลูกเห็บอ่ะ มันแข็งแข็งอ่ะ มันกระแทกหน้า แล้วลมแรงด้วยนะคะวันนี้ มีลมเยอะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะอากาศของวันนี้ อากาศวันนี้ไม่ค่อยหันษาเท่าไหร่ หน้าฝนชัดๆไม่ใช่หน้าหนาว เปียกมากๆหิมะอยู่ไหนหิมะละลายหมดเกลี้ยงเลยจ้า เดี๋ยวเราต้องมาตามกันดูปีนี้หน้าหนาวจะหมดแล้วเหรอหรือว่ามันจะยังมีอีก นี่เพิ่งจะเดือนมกราคมแท้ๆ อ่าปีสองพันยี่สิบสาม หน้าหนาวมาไวไปไวมากเลย มีอึหมาด้วย อันนี้คือรังมด ทุกคน กองภูเขาเล็กๆ รังมดนะจ๊ะ ปกตินี่คาบ ปกติคือหิมะจะต้องขึ้นสูงประมาณเนี้ย คราบมันยังอยู่เลยอะ แต่มันละลายหมดแล้ว เห็นดินโผล่เห็นหญ้าโผล่อะไอ้ global warming ชัดๆเลยเนี่ย
อินบิว มาม่า in Finland ฝากกดติดตามช่องกันด้วยนะคะ